3 2 1 action อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้วันที่ 10 14 15 15 ตุลาคม 2568 ตรงกับวันพุธนะครับ ตื่นขึ้นมาเช้านี้ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ ล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำเลย นะมา ทักทายกันก่อน แล้วก็จะลอง ขาตั้งกล้องใหม่ด้วยเฮียหนังเขาให้มา อนุเคราะห์ให้มา ที่จริงตะดนก็เอามาอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่มีขา มันเป็นแค่ที่จับเฉยๆ อันนี้ก็เลยเอามาใช้ให้หน่อย เพราะว่าอยู่มาหลายวันแล้ว เป็นไงบ้างมุมกล้อง วันนี้ตะดุลจะทำอะไรแหละครับ วันนี้ก็ คือถ้าไม่มีอะไรผิดแผนผิดคาดนะ ก็กะว่าจะไป ตะลุย เกาะเมืองหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะครับ เพราะว่าในนั้นน่ะมี อะไรให้ อะไร <laughs> ให้ศึกษาเยอะ2 วันนี้ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า เพราะว่ามันยัง จะต้องมี ส่วนที่ต้องไปเช็คอินอยู่ ไม่ว่าจะเป็น วัดมหาธาตุที่มี เศียรพระถูกลาก ล้อมรอบด้วยรากไม้ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น signature อย่างหนึ่งของอยุธยานะ คือรู้จักกันทั่วโลก หรืออย่างวัด พระศรีสรรเพชญ ที่มี พระปราง ใหญ่สามองค์อ่ะ วาง อยู่ในแนวต่อกันทั้ง3องค์นะอันนี้ก็ มีความอลังการสง่างาม แล้วก็มีมนต์ขลัง อันนี้ก็จะต้องไปเช็คอินให้ได้ หรือว่า วัดอะไรอะวัด พุทธไทยสวรรค์น่ะที่อยู่ใน ละครบุพเพสันนิวาส ในฉากที่ แม่หญิงกาลเกต ผ่านม่านหมอกเข้าไปม่านมนไม่ใช่ม่านหมอกม่านมน เข้าไป ในส่วนที่ กำลังฝึก ทหารฝึกดาบฝึกอะไรอยู่ครับ แล้วก็วัดพุทธไทยสวรรค์นี่ถือว่าเป็นสำนักดาบ เป็นศูนย์กลางของสำนักดาบในสมัย อยุธยาช่วงนั้นนะครับ แล้วก็อีกหลายวัดหลายอะไรที่ยังไม่ได้เข้าไป อย่าง ช่วงที่ทำสงครามกับพม่าเนี่ย มันยังมีวัดที่ รอดจากการถูกเผาทำลายด้วยมีวัดอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้คือคอนเทนต์หนึ่งนะ ในส่วนของเราว่าจะต้องทำให้จบเพราะว่าถ้าไม่จบก็คือเหมือนไม่ได้มาน่ะ เหมือนไม่ได้มาอยุธยาน่ะ แต่ว่า ในส่วนของพี่ๆเขาก็มี plan ของแต่ละคนน่ะ อย่างพี่ตาก็บอกว่าอยาก จะทำบุญเก้าวัด ก็เลยมาดูกันว่ามีวัดไหนมั่งที่ มีวัดมีพระจำพรรษาอยู่ เพราะว่าตะดนก็ไม่รู้ไง บางวัดก็ มีสภาพเป็นแค่โบราณสถาน หรือว่าเป็นวัดที่แบบไม่มีพระอยู่ไม่มีพระจำพรรษาอย่างนี้แล้วก็ไปทำบุญไม่ได้ใช่ไหม ก็จะได้แค่ไปเที่ยวเยี่ยมชม ก็ list รายการมาก็มีประมาณ10 กว่าวัดนะ แต่จริงๆวัดอยู่ในเขตเมืองอยุธยาเนี่ยมันมี น่าจะเกือบ100อ่ะ ถึงหรือเปล่า นะ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป plan กันดูว่าวันนี้จะได้ทำอะไรจะได้ตามแผนไหมเพราะปกติ ถ้าวางแผนอะไรไว้เนี่ยมักจะแบบผิดแผนตลอด โอเคนะครับ